สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ส่องพระ ชาแนล อัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฑโฒนะครับ ให้กับผู้เลื่อมใสศรัทธาได้ทราบข่าวกันนะครับ วันนี้หลวงตาบุญชื่น พักที่วัดป่าหลักชัยนะครับ ตำบลกาบเชิง อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้เวลา 5:30 บิณฑบาตกันตั้งแต่ตอนเช้านะครับ มีผู้คนมารอตักบาตรกันเยอะเลยนะครับ หลังจาก 7 โมงนะครับ หลวงตาก็เริ่ม เดินจาริกธุดงค์นะครับ ระยะทางของวันนี้นะครับ ตั้งแต่วัดเสาคีรีมาศ จนไปถึงวัดป่าหลักชัย 35 กิโลเมตรนะครับ ระหว่างทางมีผู้คนนะครับ มารอกราบไหว้ถวายน้ำดื่ม เอาผ้ารองให้ท่านเหยียบนะครับ นอกจากจะทำให้เท้าท่าน มีความร้อนน้อยลงแล้วนะครับ ชาวบ้านก็จะเอาผ้า ผืนนั้นนะครับ ไปบูชาสักการะ ว่าครั้งหนึ่ง ได้เคยให้หลวงตาท่านเหยียบผ้านะครับ ระหว่างทางก็มีพระภิกษุ นะครับ รูปอื่นๆนะครับ ก็มารอกราบท่านด้วย บริเวณตรงนี้เป็นทางเข้าวัดป่าหลักชัยนะครับ ลาไปด้วยบรรยากาศภาพตรงนี้เลยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชม หากชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆ คอมเมนต์กันด้วยนะครับแล้วจะเข้าไปอ่านทุกข้อความเลย